สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมเทคนิคการทำคานล้อหน้ารถไถนั่งขับสไตล์ช่างไก่ครับวันนี้เป็นอะไรที่ เปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับช่างไก่เนี่ย จะว่าเป็น บ้าๆบอๆก็ได้ <laughs> รถแต่ละคันนี้คานหน้าไม่เหมือนกันเลยครับคันแรกเป็นเหล็กตัวซีมาประกบคันที่สองนี่เป็นเหล็กฉากมาประกบแต่คันนี้คันที่สามใช้เหล็กแผ่นมาประกบเฉยเลย ตามไม่ทันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับท่านผู้ชมครับ เชื่อมด้านในด้วยนะครับ อันนี้ใช้เหล็ก คานตัวนี้นะครับ ใช้เหล็ก นิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งน่าจะเป็น4 มิลนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเหล็กนะใช้4 มิลนะครับ4 มิลเหล็กคานหน้านะครับ2 ตัวตัวบน ใช้เหล็ก4 มิลเป็นคาน บนล่างนะครับเห็นไหม บนกับล่างนะครับใช้เหล็กขนาดนี้นะครับแล้วก็ใช้เหล็กแบนหน้า3นะครับใช้เหล็กแบนหน้า3ก็4 เซน4 มิลนะฮะ4 มิลเหมือนกันนะครับ ใช้4 มิลเหมือนกัน ความยาวเท่าไหร่ช่างไก่ ความยาวเท่าไหร่
23 นิ้ว
23 นิ้วนะฮะแต่มันอยู่ที่ดุมล้อด้วยเนาะ ความกว้างของดุมล้อด้วยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือระยะห่างของล้อยางนะครับขอบล้อยางด้านซ้ายถึงล้อยางด้านขวาในช่างไก่ใช้เท่าไหร่สูตรช่างไก่ใช้กี่เซน เมตร 10หรือเปล่า
เมตร 10
เมตร 10 เซนนะครับ ถ้าเมตร 10 เซนถ้าก็อยู่ที่ดุมล้อนะครับ ก็คือง่ายๆก็คือใช้แบบว่า ใช้เหล็กสูตรของช่างไก่คือใช้เหล็กตัว C ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้เหล็กฉากเชื่อมไว้หนึ่งด้านนะครับแล้วก็วัด มาที่เมตร 10นะครับเมตร 10 เซนนะครับนี่เมตร 10 เซนนะครับแล้วก็เชื่อมไว้หลังจากนั้นเราก็จะเอาล้อที่ติดดุมเรียบร้อยแล้วนะครับมาวางให้ชิดนะครับ มาวางให้ชิดกับเหล็กฉากเพื่อที่จะเป็นมาตรฐานเป็นแบบเป็นในตัวนะครับนี่เห็นไหมฮะหลังจากนั้นเราก็ วัดเลยครับจากดุมล้อ ซ้ายถึงดุมล้อขวานะครับว่าความกว้างกี่เซนติเมตรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดู ตัว หัวดุมตัวนี้ด้วยนะครับที่เชื่อมเหล็กไว้นะครับ จากบูธ ซ้ายถึงบูธขวานะครับได้เท่าไหร่ก็ วัดเลยครับนะครับแต่ว่าคันนี้ช่างไก่ วัดอยู่ได้ที่20เท่าไหร่นะ43
23 นิ้ว
อ๋อ23 นิ้วนะครับ23 นิ้ว หลังจากนั้นนะครับทั้งสองตัวทั้ง แล้วก็เอามาประกบกันนะครับเอามาประกบกันก็เชื่อมให้เป็นเหล็กกล่อง นะครับ เชื่อมทั้งด้านในด้วยนะครับไม่ใช่เชื่อมเฉพาะด้านนอกอย่างเดียวเชื่อมทั้งด้านในด้วย นะฮะเทคนิคง่ายๆเลยครับท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะแนะนำท่านผู้ชมที่คิดจะทำคานล้อนะครับถ้าว่าเราทำไว้ใช้เองหรือว่าทำไว้ขายนะครับ ถ้าอยากให้แข็งแรงและทนทานต้องใช้ดุมล้อของรถปิกอัพนะครับ ใช้ดุมล้อของรถปิกอัพ ถึงจะเทอะทะนิดนึงนะครับแต่ว่าความแข็งแรงความคงทนจะ ยืนยาวกว่า ดุมของรถสาลี่นะครับดุมรถสาลี่ที่เป็นหัวกระปุกเล็กๆแบบนั้นนะครับความแข็งแรงจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แบบนี้แข็งแรงแล้วก็รับน้ำหนักได้ด้วยนะครับเพราะว่ารถไถนาเดินตามเนี่ย แต่ที่แปลงมาเป็นรถไถนั่งขับเนี่ยมันจะต้องมีการดันนะครับ
หัวตัดหญ้าอยู่ในบ้าน
จะต้องมีการดันด้วยนะครับมีดันผันดันหน้าผันดึงหลังผันไถหลังนะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงต้องมาก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่เหมือนกับสาลี่ธรรมดารถสาลี่ดุมรถสาลี่ก็คือไว้สำหรับบรรทุกอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าหาเป็นไปได้นะครับ
ประมาณเนาะ
ให้หาดุมล้อรถปิกอัพเก่าๆหรือว่าเป็นรถเก๋งก็ได้นะครับแต่สำหรับคันนี้ครับเป็นดุมล้อรถเก๋งดุมล้อหลังนะครับท่านผู้ชม มาดูว่าเทคนิคง่ายๆแล้ว
หัวตัดหญ้าอยู่ในบ้าน
นี่เชื่อมตะเกียบปลาไหลอะ แหม ถ้าเชื่อมเหมือนปลาไหลได้ก็สุดยอดแล้วนะไม่มีเกล็ดเลยนะ <laughs> เหลี่ยมมากเลย
แค่นี้บ้านผมรีบเนี่ยแป๊บเดียวแล้ว
นี่ครับ หลังจากนั้นเจาะรูครับเจาะรูแล้วก็ ใช้โอ๊ตเชื่อม ทดสอบครับทีนี้ครับท่านผู้ชมไปดูตำแหน่ง บูส จอร์ด W บลูคาน่า <laughs> หลังจากที่เชื่อม จอร์ด W บูธแล้วก็จะมาทดสอบ โดยตั้งแต่ ยืนคิดจะใส่ตรงไหนดี ยืนคิดคำนวณ หวนคิดคำนวณถึงคำเก่าๆทดลองดูครับท่านผู้ชมทดลองใส่ก่อน ของใหม่ก็เป็นธรรมดาครับก็ฟิตนิดนึง
ตรงไปเอา ไปบ้านนี่เนาะ
เอาอย่าง
อะไรเลย
เอาเหล็กมั้งกันยางมางัดหน่อย มีทีมขายก่อน
นี่วัดเพื่อที่จะตัดสลักใส่นะครับท่านผู้ชม15 เซน16 เซน เผื่อด้วย17 เซน
ตัด17 เซน
17 เซน2 ตัว
พัน
ทดสอบครับทีนี้มาเอา ล้อใส่คานนะครับ
อ้าวใส่จะได้ล่ะดูรูปใช่
ใส่ยังไงทีนี้เวียนเลยทีนี้
โอ้ต้องหมุน
<laughs> เล่นมุกซะแล้ว
สวัสดีครับ ครัวประภัย สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ครัวประภัย
ฟิตกันอีก เทคนิค นี่คือสลักนะครับสลักล็อกล้อ สลักใส่บูธตัวนี้นะครับท่านผู้ชมสลักใส่บูธตัวนี้
ตัวนี้ไปตัดหญ้าเขาเนี่ย แกจะปั๊มลมมาทำอย่าง
โอเคครับตอนนี้ เรียบร้อยฮะ เบื้องต้น หลังจากที่ทำเป็นชุดคานเสร็จแล้วก็นำล้อมาติดตั้ง
ยกนี่ออก
ก็จะเอาลูกปูนออกนะครับ นี่ วางได้แล้วนี่เป็นอย่างไรครับท่านผู้ชม เทคนิคง่ายๆ
ดูเหมือนง่าย
ดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายนะครับ <laughs> มันง่ายแต่ปาก <laughs> แต่ทำยากนะ ครับเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ กับ เทคนิคการทำคานล้อหน้า ของช่างไก่วังดินครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับชุดคานล้อหน้าสำหรับ FC หลายๆท่านที่คิดว่าจะทำตามช่างไก่นะครับยินดีเลยนะครับกับดุมล้อหน้าของรถเก๋งนะครับพร้อมกับคานหน้าเหล็กประกบกัน
เจาะไปอย่างไร เจาะไปเลยหูไข่ของไข่ของมัน
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
เจาะหูข้างเดียว
Subscribe ให้กับพัดพลไลฟ์สไตล์ด้วย
เอาลูกหมากใส่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับคลิปนี้พัดพลไลฟ์สไตล์สวัสดีครับ
เจาะเลย เจาะเอาดูพอดีพอดีก็ได้ลูก